กลโกงคงไม่หมดไป
อืม
แต่อย่างน้อยที่สุดธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ตัวดิฉันเองคาดหวังว่าระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
หลักที่เอามาหลอกลวงประชาชนนะคะ
อืม
เมื่อตอนที่เราดำเนินการประมาณกลางปี 67 นะคะ
ค่ะ
ก็ ดีขึ้นในลักษณะที่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะเคสเนี่ยต่อไตรมาสเนี่ยมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นพอเราเริ่มมีการบอกแล้วว่าเป็นม้าดำม้าเทาเทาเข้มเทาอ่อนยุคนั้นที่เราออกมาก็ทำให้มีกระบวนการแชร์ข้อมูลมากขึ้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเป็นบัญชีม้าก็โอนเข้าไปโอนออกไม่ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการที่กวาดล้างในตอนนั้นเนี่ยถามบอกว่าเห็นผลไหมเห็นผลนะคะไม่ใช่ไม่เห็นผล
อืม ค่ะ
เห็นผลในลักษณะที่ว่าเส้นที่มันเคยพุ่งขึ้นนะคะกรณีที่พุ่งขึ้นเนี่ยมันไม่พุ่ง
อืม
แต่มันคาอยู่แต่มันไม่ได้ลดลงเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ที่มาของว่าทำไมยังต้องทำเพิ่ม
มันเยอะอืม
รอบนี้เนี่ยที่เราเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการกวาดล้างบัญชีม้าให้มีจำนวนครอบคลุมมากขึ้น แบงก์จะมีการหน่วงและจนไปถึงระงับเตือนลูกค้ามากขึ้นหมดเนี่ยนะคะที่เราพยายามจะทำบนพื้นฐานของการจัดการบัญชีม้ารวมทั้งจะทำให้การกำเนิดม้าใหม่ทำได้ยากขึ้น
อือฮึ
อย่างน้อยคาดหวังให้ตัวเลขมันปักหัวลงนะคะก็คล้ายๆกรณีแอปดูดเงินที่เราอยากให้มันลดลงได้จริง
อืม ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ